สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มานานๆได้เจอครับตีนขาบ ชั่วโมงละพันนะครับ มาจากนครสวรรค์นะครับ เป็น D2 นะครับแล้วก็มา โมดิฟายช่วงล่างใหม่ ปรับได้ซ้ายขวาสบายๆนะครับโอ้ดูไปดิ ไม่ต้องกลัวติดลม คือต้องปั่นก่อนนะครับท่านผู้ชมเที่ยวหนึ่ง พอเที่ยวสองก็ไม่ต้องปั่นแล้ว ก็ดันไปข้างหน้านะครับ โอ้ลอยเลยในน้ำครับ โอ้โหแต่ข้างล่างนี้ค่อนข้างจะแข็งและเหนียวนะครับ ก็เขาปรับทิ้งไว้นะครับก็ยังไม่ทำเพราะว่าเขากลัวน้ำท่วมนะครับเจ้าของนา นี่ครับเขาบอกว่ามาโมดิฟายช่วงล่างใหม่นะครับ โอ้โหไปถึงดินแข็งแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ถอยมาแล้ว ก็ตอนนี้ถอยมาพาดินใหม่นะครับ พามานำดินไปข้างหน้าโน่นครับข้างหน้ามันต่ำ นี่ไงครับท่านผู้ชมมาเลยเต็มใบเลยครับ มานิ่งเลย โอ้ไปทีเดียวนะครับถึงดินแข็งเลย แหม่ถ้ามีตู้แอร์ก็แจ๋วเลย เนี่ยครับทั้งคู่นะครับก็พาดินไปโน่นข้างหน้านะครับ บริเวณที่มีน้ำขาวๆนั่นนะครับ ก็ถอยมาพาดินไปใหม่นะครับก็เหมาะสำหรับที่ บริเวณที่น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับท่านผู้ชมเหมาะมาก เหมาะสำหรับ พื้นที่ที่น้ำขังตลอดนะครับ โคมัสุนะครับ D2 โอ้โหไม่เต็มเลยครับมาล้นใบเลย น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับ นาน้ำท่วมทั้งหลายนะครับ ตอนที่เรายังไม่ทำนะครับก็ทำทิ้งไว้ แหมมาเรื่อยๆนะครับไม่มีสะดุดเลย เหนียวเหนียวเละๆนะครับดันกระจาย ไปแล้วครับทีละ2.50 เมตรนะครับ ความกว้างของใบดัน ก็ถือว่าไวนะครับนี่ไปแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาเก็บที่เป็น สันดินอยู่นะครับที่ใบดันที่มันปิ้นออกมาข้างๆนะครับ นี่สบายๆครับในน้ำไม่สะทกสะท้านเลย นี่ครับไปนิ่งมากครับท่านผู้ชม นี่นาเป็นชั้นนาลม นี่โปรดบอกแล้วครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวจัดให้ครับ ผู้ที่สนใจนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ถือว่าช้านะครับ นี่ดันจวดเลย ไม่ต้องกลัวติดลมนะครับนี่ไปสองคันด้วย ที่เห็นด้านที่มีน้ำใสๆขาวๆนะครับเป็นที่ต่ำ แต่ก่อนมันเป็นสองกระทงนะครับบริเวณ ที่มีดินแดงๆนะครับสีน้ำตาลน้ำตาลนี่ก็ เป็นอีกกระทงหนึ่งกั้นคะนาขวางไว้ทีนี้ก็จะพังเป็นอันเดียวนะครับ ก็กระทงกว้างๆนี่เหมาะสำหรับว่า ใช้เครื่องมือช่วยนะครับเช่น รถเกี่ยว จะได้บิดไม่เป็นลมนะครับถ้ากระทงเล็กๆรถเกี่ยวจะบิดเป็นลมหมดตรงหัวงานนะครับ แล้วก็พวกโดรนก็สะดวกนะครับ สะดวกหลายอย่างครับสำหรับนาที่เป็นกระทงกว้างๆเป็นกระทงเดียวนะครับ ก็ใช้นี่ เกรดเดอร์มาช่วยเลย มาดูเพลินตาครับ นี่ไม่ต้องกลัวแล้วลมนะครับสบาย นาก็เรียบด้วย นั่นแหละครับ ตรงที่รถอยู่ผ่านเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นคะนาเก่านะครับจะต่างระดับกันเลยเป็นศอกนะครับ แต่สอบถามเมื่อสักครู่นี้เขาก็บอกว่าเคยติดหล่มเหมือนกันนะครับ แต่มาสองคันก็เอา อีกคันหนึ่งดึงนะครับ คิดว่าจะไม่เคยติดหล่มซะแล้ว พอมีประสบการณ์บ้าง ก็ถ้าติดหล่มก็อีกคันหนึ่งดึงนะครับถ้าติดสองคันก็ ทีนี้ต้องเรียกแมคโครละ ไป คู่กันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ อีกคันติดก็อีกคันช่วยดึง ทีนี้เริ่มดันขวางบ้างแล้วนะครับ ตัดหัวงาน อันนี้เริ่มดันเก็บริมนะครับ เริ่มถอยพามาดินเอาพาดินไปทางนู้นนะครับท่านผู้ชม ว่าไปนิ่งเลย พอไปถึงดินแข็งเนี่ยท่านผู้ชม เขาไม่ได้ไปแค่ผิวๆนะครับ คือลงแค่รถเหยียบเลย ดินแข็งเป๊กเลย พูดง่ายว่าถึงดินแข็งนะครับท่านผู้ชม โอ้คันโน้นเริ่มไปปรับหาระดับแล้วนะครับ อ้าวคันนู้นหาระดับครับถอยยาว ก็เริ่มเกียร์หาระดับนะครับ เริ่มเจอดินเหลวนะครับจะปิ้นออกข้างหน่อย เริ่มเกียร์หาระดับนะครับ อันนี้ก็ถอยไปพาดินในแนวตัดมานะครับหาระดับเหมือนกันนะครับเริ่มทั้งสองคันแล้ว ทั้งคู่ก็ถอยไปในแนวตัดแล้วนะครับ อ้าวเริ่มไล่คู่แล้ว เพราะว่าดินมันจะปิ้นออกข้างใบมีดนะครับ ก็ดันคู่แบบนี้นะครับถ้าไม่ดันคู่แล้ว ขี้โคลนนะหรือว่าเลนนี่จะออกด้านข้างนะครับทางขวามือเราเห็นไหมครับเป็นสันอยู่นี่ ถ้าดันคู่แล้วก็มันจะไม่ปิ้นนะครับเห็นไหมเป็นร่องไหมครับ เนี่ยครับมาคู่กันนะครับ ใบมีดชิดกันเลย ขี้โคลนจะได้ไม่ปิ้นออกข้างนะครับ นี่ไปทีเดียวเลยนะครับ เริ่มล้นใบมีดแล้วถ้าล้นใบมีดก็จะปิ้นออกข้างอย่างนี้ครับ สังเกตใบมีดนะครับท่านผู้ชม จะอุ้มขี้โคลนไปเลย สังเกตใบมีดนะครับชิดกันเลย ดูร่องกลางนะครับโคนไม่มีปิ้นเลย ก็จะดันบริเวณนี้นะครับให้เรียบแบบนี้เลย ก็จะใช้น้ำบอกระดับนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีฝั่งคันนู้นนะครับ เดี๋ยวยังไงจะเดี๋ยวจะอาจจะต่อให้อีกทีหนึ่งหรือยังไง ดูความเหมาะสมก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมก็ติดตามสวัสดีครับ